มาดูการแปลงระบบสตาร์ทมือโดยไม่ใช้ไดร์สตาร์ทนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราต้องไปหาชุดไฟของเวฟ125 LED นะครับ นี่ครับ เอามาทำแป้นติดตั้งเรียบร้อยครับ แล้วก็นำล้อแม่เหล็กเดิมนี่ไปกลึงแถบตัดรอบออกนะครับ แล้วก็มาทำแถบใหม่ เพื่อที่จะทำใช้กับกล่องที่เราจะนำมาดัดแปลงนะครับ กล่องได้หลายรุ่นนะครับ ระบบไฟเดิมๆครับ มันจะมีสายเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งเข้ามาเวลาเรากดสตาร์ทมันก็จะวิ่งเข้ามาแล้วมันจะมีแรงผลักนะครับ แล้วเราก็ทำที่ติดตั้งใส่ plunger coil นะครับ เราอย่างอื่นเราก็มาใส่กล่องฟิวส์นะครับ ในคลิปนี้เราหากล่องฟิวส์มาแล้ว แล้วก็เอากล่องมาติดตั้งครับผมนี่กล่องครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือเราต้องใส่แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ในภาพนี้ระบบสตาร์ทนี่ใช้ตัว off run ของ TZR นะครับล้อแม่เหล็กที่ทำการกลึงแถบแล้วสาดสีดำมานะครับผมนี่แถบตัดรอบใส่ได้หลายรุ่นนะครับ กล่องละสามารถนำมาใส่ได้หลายรุ่น นี่ครับ สวยงามแบบนี้นะครับ สาดสีดำเรียบร้อย นี่ครับ สามารถนำกล่องที่เป็น DC CDI หลายรุ่นมาใส่พวกเวฟ125 โซนิกแดดหรือว่าอะไรได้หลายอย่างครับตระกูลยามาฮ่าก็ได้หลายรุ่นนะครับ นี่ครับ เราสามารถนำมาแปลงใส่ได้หลายรุ่นนะครับ กล่องไม่จำกัดรุ่นนะครับ ช่างไทยเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ plunger coil ตำแหน่งวางแบบนี้นะครับ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็ยัดล้อแม่เหล็กเข้าไปนะครับ ยิงบล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับมันจะได้ขนาดนี้ล้อแม่เหล็กใหญ่มากก็เราสามารถใส่ฝาครอบข้างเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยงามนะครับ เรามาแล้วลองกดสตาร์ทดูนะครับ ดูนะครับ สตาร์ทแล้วครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ มันไม่มีเสียงเพราะว่าคลิปนี้ ผมได้นำมาแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เครื่องติดก็เร่งได้อะไรปกติครับ สวยงามมากครับ ถ้าบ้านเรานำมาดัดแปลงก็ไม่ยากนะครับ ช่างไทยเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่เร่งได้ปกติเลยนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะทำหรืออะไร ไม่ต้องส่งเครื่องมาหาผมนะครับ ผมไม่รับทำนะครับ เป็นแนวทางครับ คลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์ครับผม